ว้า
ว้าวดูดูดู
ว อู้เต็มถาด้อะเนี่ย
โอ โอ้ไข่
นี่
ถึงไข่ถึง
ตึงไข่ตึงเจ๋งตึงหัน
เหมาะเนาะ โอ้จันเหมาะครับนี่ ไข่เป้งก็งาม
ปาดสองต้นหมานล่ะหมานหมานมือนี้
ไข่ก็หลาย <laughs> ครับโอ้ย
อืมกับติ๊กเขาหน่อยเนาะ
ครับ
เขาใช้ควักลง
ครับโอ้ดู เห็นนักขนาด
เต็มติ๊ก
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับวันนี้หากกินของสูงครับเนาะ <laughs> ยังพอมีให้แย่อยู่ครับหมูแดงครับ
จ้า จ้าเพราะว่าขี่รถหมู่บ้านเนาะ
ครับ
ตอนขึ้นไปอันอย่างนะไปหาแมงแคงเหรอเห็นห้างมดอยู่จ้ะ
ครับ ครับ
เออสิมีบ่นอมื้อนี้เลยมาลองเมืองเนาะ
บนครับเนาะ
เดี๋ยวเราลองดูว่าจะมีไหมอยู่
รอลุ้นครับ จะมีไข่หรือว่าจะมีแม่เพิ่มมันนักครับเนาะ
เขาทางใดเนาะบัด
เข้าทางนี้บอกสแนท นี่ ปุ่นครับ
บ่ได้แย่โดน
สองหังจัดใหญ่เนาะ ครับ
ก็สิไข่ฝาไข่หน่อยไข่ใหญ่เนาะ
ครับ มีสองหังกันเนอะ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับเนาะสองหางแรกครับ หางนี้เอาอยากหน่อยเนอะครับเนาะมันเติบกิ่งใหม่ครับ ครับ
เอ้า
หางใกล้ๆหางครับ โอ้ได้มาซีไข่มดแดงเมื่อแล้วเนาะ เป็นเดือนครับ <laughs> ครับ ฝนตกแล้วก็บรรยากาศเริ่มดีแล้วครับเนาะ ครับ
มัวฟ้ามัวดินแล้วบ่
ครับ ข้าวไหม้ก็เขียวมาแล้วครับ นี่ครับ สแนปเอาลงมาแล้วครับ
อ้าว เอามาเทในในเพ่
มาลุ้นกันครับเนาะ
นี่จ้ะ
จะไข่ก็จะมีไข่ก็โอ้
นี่ก็
ไข่
โอ้ยไข่ไข่ไข่
ไข่เงียบก็มี ไข่เงาะก็มีครับ
<laughs> โอ้ยนี่จ้ะ
โอ้ชุดแรกของเขาครับเนาะวันนี้
มีหลายสไตล์จังเลย
หลายสไตล์ แต่มันมีแม่เป้งแม่เพ้อมันมีอยู่แล้วนี่เนาะ
นี่เหรอ
<laughs> นี่มันหลายครับ ออกมามาเนอะวันนี้เนาะ
เจ้า
ครับ หาทางข้างทางครับไปเนาะทาง
อะไร
รถครับ
ไม่เปิดไตออกหมด เอากระปุกกระปุกเลยนะ ไม่เป้ง
ไม่เป้งก่อนครับเนาะทางนี้มีหลายครับ มีแม่ดำแล้วเนาะ
แม่ดำนี่เขาว่าจะเป็นตัวผู้นะบ่าวชัย
เอาแม่ออกก่อนครับ อ๋อครับ
นี่จ้ะ
ส่งหางแรกของเขาครับเนาะ
นี่ก็จะเป็นไข่มดอะไรนะไข่มดแดงถ่ายฤดูแล้วเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ก็จะเป็นแบบนี้หลายละบัดนี้เนาะ
ครับ
เริ่มมาเป็นไข่หน่อยไข่ฝากหลายแล้วจ้ะ ของถ่ายฤดูแล้วเนาะ
ครับ
ไข่เพิ่นก็มีอยู่ เดี๋ยวเราไปเทแยกกันก่อนเนาะจ้ะ
ครับ
ไข่ไว้ไข่เพื่อไว้เพื่ออะไรอย่างนะไข่เงียบไข่ฝาก
ครับ
ไข่หน่อยใส่ถุงไว้ก่อน
ครับ ไปทางไม่ต่อครับเนาะ
จ้ะบ่าวใส่เอาขึ้นไป ห้างพูนสูงๆต้นนี้ห้างหลายอยู่สามห้าง จะได้ไหม ลืมทกขึ้นยาวๆเนาะลืมแน่ว่ามันต้องแย่ยาก
โอ้ไข่ไข่เนาะ
อุ้ยไข่ไข่ไข่เออไข่ไข่จ้ะ ค่อยค่อยค่อย โอ้โชคดีจังเลยเจอรังไข่เอาลงก่อนไหมแล้วถอดถอดถอด ถอดไปยาวๆเอาไหม
ตกแล้ว
เออเออเออตกตกตก อุ้ยจ้ะสะอ่อนค่ะลูกไข่ไหลลงโลโล เสียบเข้าไปละไข่สินะแม่ นึกว่าแต่สิบ่ไข่ใดเลยแต่แม่เป่งมันหลายเลยจ้ะเนี่ย ยังมีให้เราอยู่เนาะ อ้าวย้ายมาอีกห้างแล้วจ้ะบัดนี้ ห้างนี้สิเป็นจั่งใด ไข่แน่อยู่ตรงปากกระสอบ นี่ห้างที่สองนะจ๊ะ บ่ใช่เลื่อนขึ้นมาข้างบนนี่บ่ ห้างนี้ เออนั่น ว้ายน้ำพุแตก <laughs> ป้าน้ำพุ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 ออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวกระสอบมันบ่ใครต้อง ใครดีจะว่า
ได้อยู่เนาะลองดู
ลงอยู่จ้ะลงอยู่ ลงเนี่ยเฮียเนี่ย แบบนี้เป็นตะมันมาแย่อยู่แล้วนะจ๊ะเนาะมีไข่เนี่ย อืมมันอยู่มันอยู่ทั้งหิมฟังทั้งนี้จ้ะ นี่มองใช่ตรงแท่งตรงอันนี้เนี่ย เออนั่นน่ะน่ะป้ายที่มันบ่ มันอุ้มไข่ไว้ เดี๋ยวเราหลุนห้างต่อไปนะจ๊ะบัดนี้ เปลี่ยนแล้วเด้อจ้ะมาเมืองห้างนี้บัดนี้นู้นห้างโอนโตนบางใหญ่นึง เป็นจังได ปาด โอ้
โอ้
ไข่ไข่ไข่ ห้างเพิ่นนักย่อยโอนโตนลงมาเนาะขาวโผล่ลงมาจ้ะนะ
เลี้ยงก่อนทางต้นนี้ก็ได้หลายเนาะ เลี้ยงก่อน
ต้นนี้เนี่ยต้นนี้ห้างนี่ได้เป็นเกือบครึ่งโลเลยเนาะ นี่จ้ะมึงนะกัน เจาะเจาะเจาะไหมวะ โอ้ยนั่นนั่นนั่นไหลลงแล้ว นั่นนั่นนั่น ไม่ใช่เสียบไหมเสียบตรงที่มันย่อนย่อน ค่อยๆเด้อ
ทางปลายเนาะ
อืม โอ้ย คนไทยกัน <laughs> มัวแต่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเลยไปแล้วเด้อ มันไม่ถูก เดี๋ยวเราหลุนเราชมแล้วกันนะจ๊ะสามห้างข้างบน นี่นี่นี่อีกห้างหนึ่งอยู่ต่ำๆนี่จ้ะนี่ นี่ห้าง
นี่เนาะ
เดี๋ยวรอมึงแล้วกันนะจ๊ะ
เอามาพอมาลุ้นกันครับ
อันนี้ได้สามห้างอยู่นะจ๊ะ
ครับ
เป็นหมานขนาด
นักก่อน
เมืองเด้อเมืองเด้อ ว้าว
ว้าวดูดูดู
อู้เต็มถาด้อะเนี่ย
โอ โอ้ไข่
นี่
ถึงไข่ถึง
ตึงไทยตึงเจ๋งตึงหัน
เหมาะเนาะ โอ้จันเหมาะครับนี่ ไอ้เป้งก็งาม
พาดสองต้นหมานล่ะหมานหมานมือนี้
ไข่ก็หลาย <laughs> ครับโอ้ย
เอากระปุกมาใส่แม่เผิง
เดี๋ยว ใส่ไม่เพิ่มไม่เป้งเนาะ
โอ้คือไกลไปเลย
ไม่เป้งครับ
โอ้ยเก็บมันมันถือกระปุกหน่อยดิละ ต้องเอาน้ำพรมนี่จะหน่อย
เอาครับ
อันนี้เนาะจ้ะเนาะต้น อย่างนะชุดสองของเฮาชุดแรกหมานอยู่จ้ะ
ครับ นี่สี่หางเนาะ
ว้าย
นี่โอ้เกิงกระติกละ ครับ
บ่าวใส่แง่ห้างตำเหรอจ้ะเนี่ย มีหลายบ่
นี่อยู่ครับ
โอ้โอ้ตกอยู่ตกอยู่ อืมโอ้ ห้างตำๆกับพ่อมีอยู่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเขาไปต่อมันบ่หลาย
เดี๋ยวสิหางน้อยๆ ข้างทางครับเนาะ
ไม่มีโอ้ห้างไงมันอยู่ข้างบน
หางนี่เหรออันนี้
ฮะ ห้างไง มันไม่เป้งหมดแล้ว
เห็นไหมเป้งเนาะ เห็นไหมเป้งหมดเลย
จอเขาอันไหน โล่งเลย
<laughs> มีแงบที่หางมีแงบเนาะ บางหางก็มีแงบครับ โอ้ไข่อยู่นะสัก
ไฟฝาก
ถึงไข่ถึงสาร ถึงปลาไข่ปาก เห็ดฟากเอาละไปตำนะครับ กินตำส้มเมื่อนนะเป็นเดือนนะ เอาละ
โอเค
เอาเอามาลุ้นครับ หลายหางครับน้อยๆเนาะ
นักเลย
โอ้ไข่ฟาก
เก็บเก็บมาเรื่อยๆ ปาด
อืม
เฮ็ดปิ้ง
เห็ดเป้ง เห็ดเป้งก็ล้ำเหมือนกันนะเนาะเนี่ย
เข้า
เอาแกงใส่ปลาครับ เอาคั่วก็ล้ำเนี่ย ใส่เห็ดเป้งมันครับ
แกงใส่หน่อไม้มันน่าอร่อยมากเลย
ครับ แกงใส่หน่อไม้เนาะ
เอาเอาเอามาเปลี่ยนให้ก่อน
เงียบนะครับ
อืมเดี๋ยวได้ไข่ฟางเนาะจ้ะ เจออีกหนึ่งรังเดี๋ยวนี้สิไข่ขึ้นสิแงบเนาะ บ่ เอาอยู่จ้ะเนี่ย เจอห้างไข่ๆเนี่ยกระสอดใหม่เขายากยากเนาะจ้ะ ค่ะ ขึ้นมาแล้วจ้ะ บ่ใครหนักกระสอบเนาะคือสิบ่ใครมี มันเอายากตัวนี้ โอ้มีไข่อยู่
ส่วนมากจะเป็นไข่แยบเนาะ ไข่ฟ้าไข่ เป็นสารครับ
มันหมดฤดูมันแล้ว
ครับหั่นตก <laughs> โอ้ สาร ถุงโลโลล่าล่า หมดแล้วครับ มีแต่ไข่ฟ้าของนั่นเนาะ ครับ
ถ้าจะหมดฤดูไปแล้วเนาะ
ครับ เอา เทครับ
คือหนักแท้เนาะ หนักไม่หยังเพิ่นเนาะเนี่ย ออกไปตลาดจะแม่ปิง
โอ้แม่เป้งหลาย โอ้ดู
โอ้ โดอุ้ย
เต็มกระปุกกำเนี่ยค่ะ แม่เป้ง ดู
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เป้งใคร
มามา กระปุกมาจ้ะ
โอ้โห ตัวก็เขียวแล้วนะครับ เก็บแม่เป้งกัน
หอบเอาเลยจ้ะ หอบไปได้ไปไตออกหมด เฮ้ยใส่น้ำออกเอา ป้าดคือมีแต่แม่ปิ่งค่ะ
เพียงหลายหลายดู นักแต่นักว่า
ไข่บอกให้มีล่ะ
ครับ อาจจะเป็นเงาะแล้วเนาะครับ
จ้ะหมด
หมดฤดูไปแล้วครับ ปีหน้าว่ากันไหมแล้วเนาะ
<laughs> ไปหาอยู่อีสานยากยากหมดแดง
อืม ครับ
หายากคัก ห่างบ่ใครมีเนาะจ้ะ
เดือน หน้ากลางเดือนหน้า เห็ดเพาะอาจจะออกแล้วเนาะฝนตกมาเรื่อยๆเนาะ
จ้ะ
เราลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ
สิ้นเดือนนี่ก็ออกแล้ว <laughs> เฮ็ดเพาะ
ถ้าฝนกระนำมาเรื่อยๆเนาะ ครับกระปุก ใส่ในเป้งมาครับนี่ เต็มละ ถึงบ้านก่อยแยกเข้าหมูกำเนาะ
ตอนนี้จะหาไปไว้แกงใส่หน่อไม้จ้ะ
ครับ
ใส่หน่อไม้เป็นแซ่บแซ่บเหมือนติดใจเลย
อืมครับ <laughs> นี่มีทั้งเงียบ
ถึงไข่
ทั้งไข่ครับ
รวมกันไปก่อนเนาะจ้ะ
ครับ
ก่อยรวมกันก็แซ่บ
ตอนหางครับเนาะ
เริ่มสายมาก็เริ่มฮ้อนแล้ว
เริ่มห้อนแล้วครับเนาะแต่ห้อนบ่ค่อยแห้งแล้วครับ ครับนะ
โอ้แม่เป่งน้อยหลาย
ครับ ไข่ก็มี
อืม
รวมกันครับ โอ้อันนั้น
ว้ายลมลมมา
โอ้
ลมเจ้าอย่าผิงที่ล่ะ
ครับ
<laughs> บ่าวใส่ไปเอาผุนต่อจ้ะ ห่างสองห่างเห็นไว้อยู่ทั้งในในเห็นนะ ลงขามหวยนี่ไปจ้ะ หวยว่ามีน้ำหวยแรง พี่ถ้าจะเป็นเป็นแม่ปีกงดเนาะ เดี๋ยว พุ่นเราสิไปเอาอยู่พุ่นห้างนึงอยู่ทางพุ่นจ้ะ หาแนมบ่เห็นดอก เดี๋ยวก็ค่อยรอเมืองนำตอนเพิ่นกลับมา พุ่นเขาไปแล้วจ้ะทางก็ย่างเขาบ่ยากยากเด้ บ่ได้ไปเอาได้ง่ายๆเพื่อสิดึงไม้สาวเข้าไปแต่ทางมันบ่เรียบเนาะมันเป็นภู ไข่ไหมบ่าวชัย มีไข่อยู่บ่ โอ้ห้างมันจะแดงๆเนาะ พูดจ้ะเราอยู่ไกลๆมา <laughs> ตอนนี้ย่างขามไปนำบ่ไหวอะ เริ่มฮ้อนละสายแล้วเนาะจ้ะมาแต่เช้ากันพุ่น ตอนนี้ก็เริ่มจะบ่แม่นสิเที่ยงแล้วบ่ สิบโมงสิบเอ็ดโมง เดี๋ยวเรารอลุ้นนะบ่าวชัยเนาะจ้ะกลับมา อ่ามาบ่าวชัยมาแล้ว มาเท อุ้ย นี่จ้ะมีแต่แม่เป่งทั้งไข่
อ่าสาวแนทเป็นคนเทครับ
<laughs> หนักขนาดเลย เด็ดเทแต่ละบาทนี่อุ้ย เดี๋ยว <laughs> แทนแทน
อ้าว โอ้งามอยู่ครับงามงาม ไข่ แบบเป้งเนาะ ครับ
แม่เป่งหลายเนาะจ้ะ
ครับ
บ่มีไข่ก็ได้แม่เป่งยังดีดีกว่าได้ไข่หน่อย
ครับ เป้งแสบกว่าไข่น้อยนะเนาะ
จ้ะ
มันครับ
เอาเอาตุกมา
ก็พ่อแม่มันนำ
คอยเก็บบ่ได้มันครบ นะถุงมือก็จะเห็น ไม้ก็ยาก
ครับ <laughs>
เอ้า <laughs> ตาลายเนาะ
ครับ เอาครับผลงานของเขาครับ ได้ถึงแม่เป้งเนาะ ได้ถึงไข่แม่เงียบครับ
ไข่เงียบตึงอันนี้เนาะจ้ะ
ครับผม
ไข่มดแดงท้ายฤดูแล้วเนาะ
ครับผม
ท้ายฤดูกาลแล้ว
แม่เงาะของมีครับเนาะไข่
เพิ่นไปเริ่มเป็นแม่ดำแล้วเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
มันก็บ่ค่อยงามแล้ว เริ่มจะมีแม่ดำ มดตัวผู้เขาเอิ้นแม่ดำมันอ่ะ
ครับ อ่ะนี่เนี่ยเป้งครับโอ้ได้หลายครับเนาะ
อันนี้เป่งมัน เป่งก็ได้หลายเดี๋ยวไปล้างน้ำออกใหม่กันจ้ะแม่เพิ่นสลบเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็เอาไปจุ่มน้ำล้างออกใหม่ ถือว่าหมานอยู่เลยเนาะ
ครับมาอยู่ครับ
ถ้าลองแง่ๆก็ก็น่าว่ะอยากกินแกงใส่หน่อไม้อีก
ครับ ครับผมวันนี้หมานครับเนาะ
จ้า
ครับวันนี้ขอลาปีแล้วน้องพี่บ้านก่อนเนอะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับพอสายสาวเน็ตทางเพจทาง YouTube เนอะนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์เลยเนอะนะครับ วันนี้ลาปีแล้วน้องปิ๊กบ้านก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ลมเย็นดีเนาะจ้าอยู่นี่
ครับ บรรยากาศดีครับ จุดชมวิวครับ
อืมกับติ๊กเขาหน่อยเนาะ
ครับ
เขาใส่ควักลง
ครับโอ้ดู เป็นนักขนาด
เต็มติ๊กบ่ รวมกันเลยเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
แยกออกมันก็ได้หน่อย
เกือบเต็มโอ้ดู ขนาดครับเนาะ